สวัสดีค่ะ เซลล์ก็โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้อยู่กับ FORTUNER กันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้มาในรุ่น LEGENDER 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อสีขาวมุกคันนี้นะคะ มาในราคา 1,733,000 บาท แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ จัดรายการชุดแต่งให้ลูกค้าเต็มคันแบบไม่บวกราคาเพิ่มทั้งสิ้นเอาง่ายแต่งฟรีทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็จัดรายการให้ลูกค้าเป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้น โดยใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนต้องการประหยัดดอกเบี้ยนะคะ ดาวน์ 25%แบ่งจ่าย 4 ปี ดอกเบี้ย 0.64%ต่อปีก็แต่งหล่อแบบนี้ทั้งคันโดยที่ไม่ต้องบวกอะไรเพิ่ม เช่นกันเหมือนกันนะคะ และนะคะช่วงนี้ตัดสินใจเนี่ยคุ้มกว่าช่วงไหนๆเลยนะคะ ตอนนี้มีสแกนเฟสติวัลนะคะ ให้ลูกค้าลุ้นรับส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด 1.50%ต่อปีนะคะ หรือเป็นส่วนลดมูลค่าเงินสดสูงสุดถึง 50,000 บาท กลุ่มอาชีพพิเศษไม่ต้องลุ้นนะคะข้าราชการวิศวกรแพทย์พยาบาลและอีกหลากหลายอาชีพนะคะ รับไปเลยส่วนลดสูงสุดนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ย 0.50%ต่อปี หรือแลกรับเป็นส่วนลดเงินสดมูลค่าถึง 10,000 บาทนะคะ คุ้มมากๆ ช่วงนี้อยากให้รีบตัดสินใจกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะได้ดูเป็นแนวทางกันมาดูกันว่า คันนี้ลูกค้าของก็แต่งออกมาแล้วเนี่ยจะหล่อถูกใจใครกันบ้างหรือเปล่ามาดูกันค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น FORTUNER 2.4 LEGENDER ขับเคลื่อน 4 ล้อสีขาวมุก ฉะนั้นคันนี้จะอยู่ที่ราคา 1,733,000 บาท ในราคานี้แต่งครบจบไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะคะ ชิ้นแรกเลยเนี่ยคุ้มค่าแล้วก็หล่อเหลาด้วยสเกิร์ตชิ้นหน้าของ VAZOOMA ตัวนี้เลย เน้นเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีดำเงานะคะ มีดีไซน์ตะแกรงเพิ่มความสปอร์ตเข้ามาแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นด้วยชิ้นงานสีแดงด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยกรอบไฟตัดหมอก part อะไหล่ของแท้โตโยต้าคันนี้ลูกค้าเลือกเหมือนของ GR Sport เลยก็คือจะเป็น สีดำพร้อมด้วยเขี้ยวขาวนะคะ ไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เพิ่มความโดดเด่นด้วยโลโก้ฝากระโปรงของแท้โตโยต้าที่เป็นสีดำเงาค่ะ โลโก้แก้วด้านหน้าก็ได้มาแล้วนะคะ ของ LEGENDER ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ สติกเกอร์นะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถของเราได้เป็นอย่างดีเลย นี่ลากยาวไปจนถึงประตูหลังให้เลยค่ะ เพิ่มความหล่อเหลานะคะล้อเดิมเป็นล้อขอบ 20 อยู่แล้วนะคะ แต่หล่อเหลายิ่งขึ้นด้วยล้อลายเขากวางที่เป็นสีดำเงามาพร้อมด้วยยาง all terrain ของดีเซนตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือทางเรียบนะคะ ขับขี่ลุยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาพร้อมด้วยกันสาดของแท้โตโยต้าฟิล์มเซรามิกไฮคูลราวหลังคามีมาอยู่แล้วของ Legender พร้อมด้วยหลังคาดำที่สำคัญนะคะ ลูกค้าอยากมาดเข้ม ก็เลยแจ้งให้เปลี่ยนเบ้ามือจับที่เป็นสีดำเงาจากเดิมที่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยเบ้ารองมือจับที่เป็นลวดลายเคปลาชิ้นงานของแท้โตโยต้าค่ะ สเกิร์ตวาซูมาชิ้นข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่ติดชายประตูนะคะ จะอยู่เหนือบันไดนะคะ ก็ให้ความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในของตัว Legender นะคะ เริ่มตั้งแต่แผงประตูเลยจะเป็น two-tone ดำแดงนะคะเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนัง two-tone ดำแดงเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ กล้องบันทึกวิดีโอหน้าและหลังของแท้โตโยต้าตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ มาพร้อมด้วยปูพรมลาย 6D ปูพรม 6D นะคะ สีฟ้าลายข้าวหลามตัดนะคะ พรมไวนิลเป็นลายกุชชี่ ตัวนี้มีมาอยู่แล้วกับตัวรถนะคะของ Legender ได้มาแบบนี้เลยตัว scuff plate ได้มา 4 ชิ้นเลยค่ะ ให้ดูด้านหลังกันหน่อย ปูพรมปูให้เต็มคันเลยนะคะ ความสวยงามของตัว Legender two-tone แบบนี้ทั้งคันเลย ชิ้นงานในกล่องตรงนี้คือเป็นตัวอะไหล่เดิมที่เราเปลี่ยนตัวคิ้วไฟด้านหลังให้เราคืนไปให้ลูกค้านะคะ ยกระดับความสปอร์ตด้วยชิ้นงานที่มาพร้อมกับสเกิร์ตของวาซูมาก็คือจะเป็นสปอยเลอร์สีดำเงาแบบยกตัวนี้ค่ะ ชิ้นเดิมมันมีสปอยเลอร์อยู่แล้ว แต่คือจะอยู่ระดับนี้ ตัวนี้ก็คือยกความสปอร์ตขึ้นมาอีกขั้นนะคะ ไฟท้าย LED เดิมๆอยู่แล้วค่ะ แต่เราเพิ่มเป็นโลโก้แก้วของแท้โตโยต้าตัว Legender จะได้โลโก้แก้วเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังไม่มีนะคะ ตัวนี้เพิ่มของแท้โตโยต้าให้ค่ะ และลูกค้าขอเป็นนะคะ คิ้วไฟท้าย LED ชิ้นงานนี้จะเป็นของ Sapphire นะคะ ตัวอักษรจะเป็นของ Fortuner แต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าระบุขอให้ไฟขึ้นเฉพาะตอนเหยียบเบรกเท่านั้น ฉะนั้นลูกค้าคนไหนอยากได้แบบลูกค้าท่านนี้ของก็สามารถระบุได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเวลาเหยียบเบรกไฟจะขึ้นสวยงามยังไงเดี๋ยวก็จะโชว์ภาพให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ ติดตั้งเป็น scuff plate นะคะ ชิ้นงานของซัพพลายเออร์ตัวอักษรลูกค้าเลือกเป็น GR Sport Fortuner ที่จริงแล้วมีตัวอักษรให้เลือกหลายลายนะคะ สปอร์ตด้วยนะคะ สเกิร์ตชิ้นหลังของวาซูมาค่ะ นี่ชิ้นใหญ่ๆ เท่ๆ ชิ้นนี้เลย ดีไซน์ท่อหลอกแล้วก็ดีไซน์ตะแกรงตัดด้วยชิ้นงานสีแดงเห็นไหมคะ มันก็จะเข้าเซตกันมากเลย อันนี้ชิ้นงานของวาซูมาอันนี้ชิ้นงานของ scuff plate นะคะที่จริงมันจะเป็นคนละชิ้นงานกันนะคะ แต่ว่ามันจะเข้าเซตกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัว Legender จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะเวลาเราปูพรมเราจะปูให้เต็มคันแบบนี้เลยถ้าลูกค้าไม่ได้ปูพรมของตัว Legender เขาก็จะมีพรมตัวนี้ปูให้นะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนปูพรมตัวนี้ก็จะคืนไปให้ลูกค้าเผื่อวันหนึ่งอยากจะสลับเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นอะไหล่ตัวเดิมที่เราคืนไปให้เห็นไหมคะ เบ้ามือจับโครเมียมเนี่ยอันนี้เราคืนให้ลูกค้าเลยเผื่อวันไหนลูกค้าอยากจะเปลี่ยนอันนี้โลโก้ด้านหลังคืนให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ แน่นอนว่าของ Legender ได้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะพุชสตาร์ทอยู่แล้วนะคะมาตรวัด TFT หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานที่พวงมาลัยเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะคะของ FORTUNER นะคะมีปุ่มประหยัดพลังงานเพิ่มอัตราการเร่งให้เรียบร้อยเลยค่ะ จัดเต็มขนาดนี้ย้ำอีกทีนึงแต่งฟรีให้ทั้งคันนะคะอยากประหยัดเงินก็ใช้งบออกรถเพียง 99,000 บาทอยากประหยัดดอกเบี้ยก็ดาว 25% แบ่งจ่าย 48 งวดดอกเบี้ยเพียง 0.64% ต่อปีนะคะแต่งฟรีไม่มีจกตาไม่ต้องจ่ายจุกจิกนะคะอยากให้รถของเราหล่อเหลาแบบเหมือนของลูกค้าท่านนี้ของก้อนะคะก็สามารถทักหาก้อได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ให้ก้อด้วยนะคะเร็วๆนี้มีรถสวยๆให้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะขอบคุณค่ะ